สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมนำทุกท่านมาที่พระธาตุก่องข้าวน้อย อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับ ลูกฆ่าแม่นะครับ คือแม่ชื่อยายสา ตอนนี้ ทางลูกหลานก็เรียกย่าสา ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างบูชาคุณของย่าสา จากลูกชายชื่อนายทอง นะครับ ไปไถนาแล้วก็ เกิดความหิวแม่มาส่งอาหารช้า ก็เลยด้วยความโมโหหิวก็ใช้แอกนะครับ ทุบตีแม่จนกระทั่งเสียชีวิต ครับ ผมมาวันนี้ด้วยมีความเกี่ยวเนื่องกัน บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นชื่อมาตรงกัน ก็มาเพื่อที่จะขอขมากรรมต่อ